ตอนนี้กำลังเช็คอินกันอยู่นะคะ ป๊าป๊ากับน้องยูมินถึงจะเช็คอินแล้ว ยูมินครับ Say hi แล้ว Say hi
ไปแล้วนะครับเช็คอินเสร็จแล้ว วันนี้เราได้ขึ้นตึกฝั่งนี้นะ เราไม่เคยมาพักฝั่งนี้นะคะเดี๋ยวเราเป็นฝั่งเขาเรียกว่า A2 ตอนนี้เป็น A1 นะ ฝั่งนี้ A1
มีบัตร
โอ้มี19ชั้นจริงๆนะลูก
ไหมอ่ะวะ
ไม่ต้องใช้ครับ
ไม่ได้ถ่ายรูปก่อน
ชั้น10ครับ เดี๋ยวลงมา
ตายตรงนี้
ดูลิฟต์เขาสิโอ้โห ไหนลิฟต์มินลองจับๆซิเป็นไงตะปุ่มตะป่ำ <laughs> เหมือนหนังจระเข้เลยอ่ะ ใช่
ว้าว
อันนี้มันด้านหลังเราต้อง ห้องเบอร์อะไร
เบอร์
1021
1021
021ไปทางนี้เลย
21ไปทางขวา นู่นทะเลอยู่นู่นเลย
1021ก็ทะเล1021อยู่ไหน นี่ไง
มินก็หาสิครับ
1
สวัสดีครับ
1 0
โหบรรยากาศดี เนี่ยเราจอดรถตรงนี้เลยนะ คนเยอะนะ จอดอยู่ริมนี่เลยสุดนี่เลย อยู่ตรงแถวโซนแถวสุดท้ายเลย
เราเลยแล้วไหม
อ้าว แต่ดูวิว <laughs> นี่ครับ21ครับอ้าวการ์ด โหเขาเขียนว่าอะไรเนี่ย Complete Care เห็นไหมห้องไหนที่ทำความสะอาดเรียบร้อยเขาแตะสติ๊กเกอร์ไว้เลยเห็นไหม ว่าเขาทำความสะอาดทุกอย่างเรียบร้อยแล้ว ดึงโอ้โหหนักหนัก ไปเข้าเลย ห้องเหมือนเดิมไหม ห้องเหมือนเดิมนะ เปลี่ยนทิศ
เข้ามาได้
เอาบัตรมาครับพี่มินเสียบครับ จะได้แอร์ติดนะ
โหอย่างเงี้ย ห้องส้วม
โอ้ยไปจับทำไมลูก
เนี่ย
เดี๋ยวไว้จะใช้ค่อยจับก็ได้ครับ เปิดให้ดูอีก โอ้โห ขนาดนั้นเลย มีตู้เซฟด้วย
ตู้เซฟ
เหมือนเดิม มีที่ชั่งน้ำหนักนะ
มีไฟฉาย
แล้วเขาให้ถุงผ้าไปด้วย นะ เอาไปใช้ทำอะไรถุงผ้า ไว้เผื่อลงไปซื้อของหรอ
นี่อะไรกระจก
<laughs> กระจกยังต้องสงสัย เอาไปดู
แล้วตรงนี้ก็มีเตียง
อันนี้ก็เป็นโซนอาบน้ำนะ โซนเปียก อ่างล้างมืออยู่ตรงนี้เลย
นี่คือโซนเปียก
ที่นี่ก็อาบก็จะหนาวๆหน่อยเนาะ
โซนอ่าง ล้างมือ มันเป็นเหล็ก
อ่างเป็นเหล็ก เขาสไตล์แบบซาฟารีไง
แล้วอันนี้ก็เป็นโคมไฟ มีไฟฉาย
มันมีเตียงเล็กให้ด้วย นี่ยูมินบอกว่าป๊านอนนี่เหรอ
ใช่แล้ว
โอ้ยใจดีจัง
ก็เพราะว่าถ้าเกิดยูมินนอนเดี๋ยวเตียงตกเตียงตาย
<laughs> อ๋อ แล้วตรงนี้ครับตู้เย็นไหนยูมินเปิดให้ดูสิ มีอะไรให้ไหม
ตู้เย็นก็โล่งเหมือนเดิม
<laughs> ไม่มีหรอก
นี่ไง
เดี๋ยวเราเอาน้ำแช่ดีกว่าเดี๋ยวเรากลับมาจะได้เย็นๆเปิดยูมินแช่เลย
นี่ไงเป็นได้
มีไหมแช่ได้ไหมใส่ได้ไหม ต้องวางนอนหรอมั้ง อ๋อได้อ่ะงั้นป๊าฝากอันนี้ด้วยอีกอันหนึ่ง ขึ้นมาจะได้เย็น เรียบร้อยแล้วเขามีกาแฟให้ไหมเนี่ยปีนี้ ทุกที่ก็ต้องมีแหละเนาะนี่ไงตะเดิน โอ้มีชาด้วย
ไป
มีชาให้ด้วยนะ
ไปฮะไป
นี่มีชามะนาวด้วย
กินข้าวข้างนอก
ไป
ไปไม่นอกไปไม่นอน
เดี๋ยวมาดูด้านนอกบ้างครับ พระอาทิตย์กำลังจะตกเลยนะ เรามาถึง5 โมงนิดๆนะตอนนี้6จะ6 โมงแล้ว
คนเล่นน้ำเต็มเลยทะเลด้วย
นี่พักชั้น10นะครับเตือนอีกทีหนึ่งเดี๋ยวเราลืม นี่ เขากั้นทุ่นไว้ให้เลยเนาะ นู่นไงร้านนู้นไงริมทะเลที่ปีที่แล้วเรามากินนู้นน่ะ
แล้วมีสไลเดอร์ด้วยนะ
เขาบอกว่าสระว่ายน้ำตรงนู้นนะสระว่ายน้ำตรงนู้นนะที่คนเล่นกันอยู่นั้นนะปิด2 ทุ่มนะแต่พวกสไลเดอร์ที่เป็นสวนน้ำตรงนี้ครับมันปิดแล้วปิด6 โมง เดี๋ยวเราไปกินข้าวก่อน พรุ่งนี้เราค่อยเล่นกัน
ไป เขาบอกว่าเปิดนะเปิดแต่โมงเราต้องไปเล่น10 โมงเพราะว่า9 โมงสไลเดอร์เขาเปิด
โอ้ โอเคครับ งั้นเดี๋ยวเราไปแล้วนะ
เขาบอกว่าทางความ
ไปแล้วครับ เราไปกินข้าวเย็นที่ Terminal 21นะ ชั้น1แล้ว เดี๋ยวเจอกัน Terminal เลยนะ บายถึงแล้วครับ Terminal ครับ อันนี้ gate 5นะเราเข้าทาง gate 5ไปเราไปร้านอาหารกัน ไปเข้ามาแล้ว นี่ไงดิมินที่มินบอกหอเอน ฮะ
อ๋อนี่แหละ
มีจริงด้วยหอเอน
ใช่เขาขอให้ตอนนี้
มันเอนไหมดูสิ
ไม่เอง
เอนมันเอียงอยู่นั่นน่ะเอียงไปทางซ้ายอ่ะจากมุมเราเนี่ย เห็นไหมเอียงอยู่
ไม่อยาก
ลิฟต์เขาสะอาดดีนะ ไป อ่าฮะอ๋อตรงนี้ครับมีหอไอเฟลด้วยนะครับ เป็นโซนตรงกลางของเขามั้ง เขามีเป็นโซนๆเนาะ
ก็ลอง ดูนิดหนึ่ง
ไหนดูหอไอเฟลสิ
ว่า โอ้
วันนี้เดี๋ยวเรามากินร้านเกาหลีนะครับ FirePork ครับ FirePork Urban Korea Barbecue นี่ ร้านนี้เลย
นี่
ร้านนี้เลยไปเข้าไปกินกันดีกว่า
ใช่
ปึ๊บนะเราสั่งเสร็จแล้วนะ เป็นเซตเนื้อเซต A เดี๋ยวเราลองดูว่าเยอะแค่ไหน ตอนนี้เขามีบุฟเฟ่สลัดด้วยนะตักไม่อั้น โอ้ มีกิมจิด้วย
หมูมาแล้ว
นี่ไงหมูมาแล้วนี่ พี่เขาย่างให้เห็นไหม
นั่นที่อยู่ เล่นเกมจ้ะ
นี่สลัดบาร์เรานะ นี่ของมาม่าเขาตักมา โอ้มีเห็ดเข็มทองด้วย นี่ครับ น่ากินมาก
ไปแล้ว
เดี๋ยวรอสุกแป๊บหนึ่งนะ
คือตอนนี้
ตัก หมู
เอาตะเกียบทำไมเยอะแยะโอ้
นี่เนื้อ หมูแดงๆเลย น้ำจิ้มมี2แบบเนาะ
เพราะมันมีเยอะอะ
ก็ค่อยๆกินเลยครับ
นี่ไง
ไปแล้วครับกลับโรงแรมแล้วนะครับตอนนี้
ใช่
อุ้ยนั่นเราผ่านเครื่องบินด้วยดูสิ
เครื่องบินที่เขาประดับไว้
ใช่
เพราะว่า terminal ก็คือสนามบินสนามบินแห่ง
ใช่
terminal แม้แต่เครื่องบินก็ยังเป็น Terminal 21
มาแล้วครับเช้าวันที่2นะครับ เมื่อคืนฝนตกนะ ลงไปทานอาหารเช้ากันนะ ล่างสิไป
นี่
ว่ายตักอาหารกัน ดูซิมีอะไรครับ ข้าวสวยยูมินกินยูมินเดินตามมาไปกินนี่มีข้าวผัดด้วยเอาไหมหรือว่าจะกินพวกไส้กรอกครับ
ไส้กรอกก็ได้
ไก่ตุ๋นเดี๋ยวป้าเดินหาไส้กรอกก่อน
มา
ยูมินระวังอย่าเดินถอยหลังครับชนนะ เดี๋ยวให้มาเขาดูตรงนี้มีอะไร นี่อะไร
นี่โจ๊กนี่ข้าวต้ม
อ๋อโจ๊กกับข้าวต้ม ก็โอเคนะ
ข้าวผัดอยู่ฝั่งโน้น
ข้าวผัดเพราะนั้นตรงนั้นขนมจีน ขนมจีนติ่มซำ เดี๋ยวพวกไส้กรอกอยู่ตรงไหนอ่ะ นี่ซาลาเปา ซาลาเปาไส้ครีม ต้มยำ อันนี้ อ๋ออันนี้ ไข่ต้ม อันนี้มันอบยูมินไม่กินมันอบใช่ไหมครับ
ไม่
นี่มีแพนเค้กด้วย
ในของดูหน่อย ว้าว ไม่เห็นแล้วก็ตก
ขนมปังชุบไข่ โหอันนี้น่ากินนะ
แล้วอะไร ซอสมะเขือเทศ
<laughs> เขาเรียกว่าถั่วขาว ถั่วขาวซอสมะเขือเทศ
อะไร
อืม
อะไรอ่ะ
ไม่รู้ครับเขาไม่มีชื่อบอก โอ้ผัดซีอิ๊ว
นายคือผัดซีอิ๊ว
โอ้กะเพราหมู
อ้อ
เอาไปดูตรงนู้นไปเดี๋ยวป้าเดินดูรอบหนึ่งก่อนนะ หาไส้กรอกยูมินไม่เจอ อันนี้ขนมปังปิ้ง อันนี้เป็นโซนอาหารออกแนวอาหารว่าง โซนชีสและเนื้อต่างๆอ๋อ โอ้โหฝั่งนู้นก็เป็นสลัดฝั่งนู้นเป็นสลัด มีหาไส้กรอกที่ไม่มีหรอกโซนเนี้ย นี่โยเกิร์ต
ก็
นี่ผลไม้ แล้วก็พวกซีเรียล
นี่ไงคอนเฟกได้
นี่นะตอนนี้ก็มีโซนกาแฟโหกาแฟสดนะ
ที่แรกมันจะพูดแก
<laughs> เดี๋ยวป้าไปดูข้างนอกก่อนแป๊บหนึ่งครับ นี่ไงมาข้างนอก นี่ไง ขนม ไส้กรอก แฮม ไส้กรอกไก่กับไส้กรอกหมู แล้วฝั่งนี้ก็ นี่อะไรน้ำเต้าหู้ นี่ปาท่องโก๋นี่จะหมดแล้ว ไปกินกันครับ ไปแล้วครับเรากินเสร็จแล้วนะครับเมื่อกี้มาเดินสำรวจ เดี๋ยวเราขึ้นไปนี่เราขึ้นจากตึก A2 นะ เดี๋ยวเราขึ้นไปทะลุ ไปแค่ชั้น1พอครับ กดคล่องเลยนะลิฟต์มาฮะ อันนี้นะครับ เมื่อปีที่แล้วเรามาเขามีตู้เกมครับ แล้วเขาทีแรกมันอยู่ชั้น B นะครับตอนนี้เขาย้ายมาอยู่ชั้นนี้แล้ว นี่ ไหนลองเข้าไปดูซิ เปิด9โมง PS4 ด้วย อ๋อ นี่ไงตู้บาสอยู่นี่ มีปิงปอง มีเกมเต้น เดี๋ยวเราไปหยอดเหรียญเล่นกัน
นี่อันนี้
ขับรถอ่ะลูก นี่ครับยูมินครับ อยากลองขับรถเป็นไงล่ะ นี่เลือกรถ หมุนพวงมาลัยเลือก เราใส่ เอาคันไหน ไปแล้วครับตอนนี้
ลำโพงอยู่นี่
ไหนลำโพงอยู่นี่เหรอ ฮะ
แล้วทำไมมันเป็น
เหยียบคันเร่งสิลูก
เหยียบแล้ว
เหยียบยังมีเหยียบไม่ถึงไง ป๊าป๊าเหยียบไปให้ไหมยูมินก็ขับไป
ไม่เป็นไรครับ
ฮะ ได้อยู่นะ โอ้โหสุดยอดเลยอ่ะ
อ้าว
โอ้ขับเป็นด้วย เอาเหยียบด้วยอย่าลืมเหยียบคันเร่งด้วย
อ้าวเขายัง
อ๋อ เป็นอยู่นะเล่นเป็นอยู่นะ ชุดบาสครับ อันนี้ครับเรามากินข้าวกันนะครับที่ ร้านอาหารคาสเตลโล
ปราสาท
ร้านอาหารอิตาลีนะครับ เขาบอกต้องจองไว้ก่อนนะครับถ้าจะดี มันจะได้ด้านในนะครับข้างนอกมันร้อนครับ นี่ครับ Castello Di Bellagio นี่ ภาษาอิตาลีสำเนียงป๊าป๊าเป็นไงบ้าง
จะได้
ได้อยู่เลย ไป ที่จอดรถสำหรับทานอาหารเดี๋ยวไปดูในร้านกันดีกว่า นี่ครับจอดรถนะครับ ถ้าไม่ประทับตาก็200 บาท นี่มาแล้วเดี๋ยวจอดทางนี้เลยนะ ที่จอดรถทางนี้โอ้โหที่ถ่ายรูปเยอะมากเลยอะ นี่ครับ ที่นี่มีรถกอล์ฟมา มีรถกอล์ฟมารับด้วยนะ ไปขอบคุณครับ จุดลงทะเบียน เข้ามาแล้วนะครับ โอ้ตรงนี้เลย นี่ครับจองไว้นะครับด้านในถ้าด้านนอกจะร้อนมากนะครับ นี่ครับมาแล้วนะครับ
ใช่ ตอนนี้ข้าวเรามาแล้วนะครับ
อันนี้ แซลมอนนะครับอันนี้เป็นแซลมอนนี่มีเขาชื่อแซลมอนอะไรนะเดี๋ยว
ไม่รู้จำไม่ได้ เทริยากิมั้ง
อันนู้น ribeye นะเนื้อ ribeye สเต็ก นะ พอมาเขาเป็น pork chop อันนี้มีนะจาน600 1,200พอมา700น้ำมะพร้าว ไปเดี๋ยวเราลองชิมดูนะว่ารสชาติเป็นไง เดี๋ยวจะมาบอกกันใช่ไหมครับว่ารสชาติเป็นไง กินหมดเรียบร้อยครับเรียบร้อยเลยอร่อยไหมครับสรุป แซลมอนนะสุดยอดเลยอร่อยเลยใช่ไหมกินเกือบหมดอะยูมินอะ แล้วเดี๋ยวเราจะไปห้องน้ำก่อนนะครับไปดูห้องน้ำเขาสิว่าหรูหราแค่ไหน ห้องน้ำอยู่ข้างใน โหแค่ป้ายห้องน้ำเขาก็หรูหราแล้วดูสิ
อันไหน
นี่ห้องน้ำชายอันนี้ครับ นี่ โอ้โห สวยไหม มีของเด็กไหมอ่ะ ไหนมารอมาข้างนอกสิ โอ้โหอยู่ข้างนอก
ฟ้ามาพอดี ฟ้ามาแล้ว
อ้าวเหรอครับ
ไปเจอมาแล้ว
ข้างนอกนี่นั่งกินได้ตอนเย็นๆนะ อืม ไปชมวิวข้างนอกไหม <laughs> อืมใกล้ๆดีกว่า <laughs> เออนี่ทะเลสาบนะ ทะเลสาบนะครับนั่น สวยเลย
แหละ ฟ้ามาเลย
หืม ได้เลยครับแล้ว ครับไปแล้วครับ
ได้ไปว่ายน้ำกัน
ไปเล่นน้ำแล้วครบเลย3คน เดี๋ยวไปสไลเดอร์กันนะ ดูซิจะเป็นยังไง
ใช่
<laughs> นี่5 โมงนะโอ้โห ดูแดด5 โมง อีกนานนะกว่าพระอาทิตย์จะตกอะ
ไม่เดี๋ยวไปคัน
นะครับลงแล้วครับเย็นไหม
เย็น
คนเยอะนะเดี๋ยวมานั่งเฝ้าของให้ก่อนไม่รู้มาเขาจะลงได้หรือเปล่า แต่ตอนเนี้ยเราลงมาครึ่งตัวแล้วเย็นเย็น
แต่เดี๋ยวมีจะกระโดดลงไป
เอาเลยเหรอ เอาเย็นตุ้มทีเดียวเลยใช่ไหม
ไม่แต่ว่าต้องการแว่นก่อน
เดี๋ยวเราลงไปแล้วค่อยไปหาแว่นอยู่ในถุงลูก
อะไรนะ
อือฮึ เริ่มคุ้นยัง เฮ้ยเย็นอะ
เย็น
<laughs>
เฮ้ยเฮ้ย
จะเป็นยืนถึงไหม
ไม่ถึงเอ้ยถึงแต่ต้องขยิง
อะได้อยู่ดิถ้างั้นนะ
ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่
งั้นไปเล่นไป ชูชีพก็แค่ช่วยเฉยๆ
ใช่
เพื่อความปลอดภัย <laughs> โอ้ยป๊าป๊าไม่ไหวเลยหนาว ถึงแล้วถึงแล้วมา
ถึงแล้วถึงแล้ว
ป๊าป๊าลงก่อนนะ
อ่ะฮะ
จิมินตอน จิมินตามป๊าป๊ามานะ ป๊าจะไปรอข้างล่าง
เลย
อุ้ย ปึ๊บ ป๊าป๊ากลัวหัวเปียกจังเดี๋ยวอย่าเพิ่งมาด้วยเดี๋ยวให้สัญญาณก่อน โอ้ยมันลื่นมันไม่ลื่นเลยอะ มาได้ ฮึบกั้นหายใจฮึบ เฮ้ยได้นี่นะยืนถึงนี่ใช่ไหม
ใช่
อย่างนี้สบายเลย นี่พี่มินลงมาแล้วยืนถึง
ไปก่อนแล้วนะ ไปก่อนแล้วนะ
เดี๋ยวป๊าป๊าลงก่อนดีกว่าเพื่อความชัวร์ลูก เฮ้ยมิน มา โอ้ เห็นไหมหน้าลงแล้วเห็นไหม ได้อ่ะตอนแรกอยากไปก่อนเราลองไปดูเดี๋ยวป๊าตามไปติดๆเลย
อ่ะไป
ได้อยู่ใช่ไหม
ใช่แล้วยืนได้ด้วย
โอ้ยหัวเปียกแล้ว มาเลย <laughs> ยอดเยี่ยม
ใช่เหรอ
ฮึบ จะแตกหัวล้อสิ รูปหน้ารูปหน้า อันนี้อันใหญ่ครับ โอ้โห แบบนี้ มาแล้ว เป็นไงแรงดีไหม วันนี้นะครับเช้าแล้วนะครับ
ใช่
มาเล่นก่อนไปนะครับ แล้วกล้อง GoPro เราเสียครับตอนนี้ใช้มือถือ iPhone อัด นี่ตรงนี้มันไม่ได้อ๋อมันข้ามไปได้นะ
อืม
อ่ะ เกาะไว้ก่อน
อ่า
เรามาลงสระก่อนนะเพราะว่าสระเขาเปิด7 โมง
แต่ว่าสไลด์เราเปิด9
เราก็เลยต้อง มารอนะครับเพราะว่าเมื่อวานเราเล่นนิดเดียวพอเลยเพราะว่าคนมันเยอะมาก
ใช่
เราไม่อยากเสี่ยงเนาะ ก็เลยเล่นนิดเดียวเลย เราเล่นตรงสไลเดอร์ที่คนที่มันไม่มีคนนะแล้วเราก็ลง
ใช่ สไลเดอร์ยาวก็สนุกนะทุกคนสไลเดอร์ยาว
แป๊บเดียว เราลองกันมาแล้ว ดูเขาโดดน้ำดูเขาโดดน้ำ
แล้วพี่เขาปีน อืม
ฮึบ ฮึบโอ้
โห
เขาลังเลอยู่ฮึบโอ้โห
เตี้ยแค่นี้
ไหนครับโดดบนหิน โอ้ยโดดบนหินก็จมเหมือนกันน่ะ
ไป
เฮ้ย ตูม หนีหนีหนีทันพอดี
ไปเลย
นี่มันไม่ค่อยลื่น
วิ่งไม่ได้ถึง
<laughs>
ไปแล้ว
ไปเลย ลืมเกาะไปด้วยชูชีพ <laughs> ต้องรีบหนี ลงเสร็จต้องรีบ ทำอยู่นี่แล้ว นี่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  อ้าโดนแล้วกระเด็นโอ้โห ตรงนี้มีถ้ำด้วยอยู่มี
อย่างเงี้ยเหรอ
มีถ้ำตรงกลางเลยนะ
ที่สามารถ
เดี๋ยวป้าดันให้ นะ ก็อยากลองสระเด็ก อยากกลับเป็นเด็กอีกครั้ง
นี่มันเป็นหิน หินแล้วก็นี้ก็ตาย
นะ อยากกลับเป็นเด็กอีกครั้งเหรอ เรามาสระเด็กเนี่ย
อันนี้มันเป็นอะไร แค่40อันนู้น
40 เซนทะเลแดดร้อนที่สุดเลย ไปแล้วเดี๋ยวเราไปกินข้าวกันดีกว่านะคะ เช็คเอาท์แล้วนะคะ คนเยอะครับวันนี้วันอาทิตย์ คนน่าจะเช็คเอาท์กันเยอะ